อัปเดตล่าสุด ยี่สิบ พฤศจิกายน หกสิบสี่ รายเก่ารายใหม่เตรียมเฮ กระทรวงการคลังเคาะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน ของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีค่ะทุกคน กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกท่านนะคะ ก็มาพบกันในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสาร มาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งข่าวสารในวันนี้ก็มาแจ้งข่าวดีพ่อแม่พี่น้องกลุ่มคนจนนะคะ กลุ่มผู้มีรายได้น้อยนั่นเองไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนอยู่แล้วนะคะ และกลุ่มพ่อแม่พี่น้องผู้มีรายได้น้อย ผู้สูงอายุหรือผู้พิการที่ยังไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ วันนี้นะคะ อัปเดตล่าสุดเลยค่ะ กระทรวงการคลังเตรียมเคาะแล้วนะคะสำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ค่ะ ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะสำหรับวันลงทะเบียนและก็เริ่มทยอยออกมาแล้วนะคะสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หลักเกณฑ์และเงื่อนไขต่างๆนะคะ ที่ชัดเจนเริ่มแง้มออกมาแล้วสำหรับโฉมใหม่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ อาจจะไม่ใช่รูปแบบเดิมนะคะ ซึ่งก็น่าจะเปลี่ยนบัตรใหม่นะคะ และสำหรับข้อมูลนี้นะคะ เป็นข้อมูลล่าสุด เดี๋ยวเราจะไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันค่ะ ก่อนรับฟังก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันค่ะ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆในครั้งต่อไปค่ะ และเพื่อไม่การเสียเวลา เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ คืบหน้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรอบใหม่กระทรวงการคลังเร่งสรุปบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหวังเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชน เคาะใช้บัตรประชาชนแทนบัตรเดิม พร้อมสั่งสสคตรวจสอบหลักเกณฑ์รายได้ครัวเรือนไม่เกิน สองแสน บาท ทางด้านนายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้ออกมาเปิดเผยภายหลังการประชุมคณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมว่าที่ประชุมมีมติเห็นชอบให้ใช้บัตรประชาชนแบบอเนกประสงค์แบบใหม่หรือสมาร์ทการ์ดแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพื่ออำนวยความสะดวกประชาชนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนซึ่งนอกจากนี้ที่ประชุมยังเห็นชอบให้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสคไปพิจารณาหลักเกณฑ์และเงื่อนไขต่างๆให้รอบคอบเพื่อช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยให้ตรงจุดมากที่สุดโดยให้นำรายได้ของครอบครัวไม่เกิน สองแสน บาทมาคำนวณด้วยจากเดิมพิจารณารายได้ตัวบุคคลนายสันติกล่าวว่าเรามีความตั้งใจอยากให้แล้วเสร็จภายในปีนี้เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนซึ่งที่ประชุมได้ให้สสคไปตรวจสอบหลักเกณฑ์และข้อจำกัดต่างๆตามข้อเสนอแนะของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.แล้วมาหารือร่วมกันอีกครั้งหากได้ข้อสรุปจะเสนอคณะรัฐมนตรีหรือครม.โดยเร็วที่สุดนะคะก็เป็นข่าวสารล่าสุดนะคะสำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ค่ะสำหรับใครที่รอลงทะเบียนนะคะก็อย่าพลาดนะคะคอยติดตามกันไว้นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่เลยทีเดียวนะคะใครที่ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะซึ่งก็เท่าที่ทราบกันนะคะว่าทางรัฐบาลมีแจกเพียบนะคะไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่ารถโดยสารนะคะค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะก็ถือว่าช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายได้มากเลยทีเดียวค่ะก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะที่เป็นผู้มีรายได้น้อยจริงๆนะคะได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนกันทั่วหน้าโดยที่ไม่มีการตกหล่นนะคะก่อนหน้านี้นะคะกลุ่มที่ตกหล่นนะคะก็คือกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนสำหรับโครงการเราชนะเก่านั่นเองนะคะกลุ่มนี้นะคะคอยติดตามกันไว้เลยนะคะท่านจะได้รับสิทธิ์ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่แน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มาแจ้งข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
และนี่นะ ซึ่ง